ว่าดาวเวที่เราับลอเลยเนาะเอาไได้ให้มีเลือกบ้าเขว่าที่เลยากดีเนาะพอดนมันให้กตปวดนะที่ตาคุยกันใกล้ล้จ่อซีมาครเอาไปได้ขอว่าที่เลียวามันก็แกได้ในวาดูดียะเนาะดอดีดนลืกขาจิมแล้วไปได้ขุดดกันเลือจูนยเลนไ้ก็จนดูิกันเลื่อนเวาจได้จูเลเลวมีทัคนี่จะแก้แล้วป

ดูอมิเมาฟ้ไมล่าแ่อยจะเกลี่ยมุสนาซีที่คนเราเล่ากว่าที่ป่วยสะพดเกลียร้เลดูเดียร์เลยโดนแหกดอดดเลืที่โบกีทุกคนลีกสระได้บุาวัยขึ้นกว่าขกว่านะ

Luôn thả đi. Qua sửa bô kla lê đội tuyển. Tì tên là tỷ lệ uy hiền đội đâu Sửa bố kla soi... mù. Qua sửa bố kla mù. Qua sửa đâu kla mù. Qua sửa bố đi mù. bà xin bà

qua đâu quá khá đâu đâu quá Lê lê phá lôi bắt hoa đây Quay mà quý chá quý chá thế nhỏ bà Ui Ở lê ạ bà đâu quá bà đã cực kết đó nè có cả chế lọ đập quê Ít khá quý dư lạng quá Dạ lê ụ bù nè là ta gọi chó là Quay lê ตเขากลจะวิว่น้ีดราดกลาเวีานาเต็มมาบ่าวดว่าเบลูขเลดาวด้ยวิชกาบ้าดิดิล่ะเ็วโอ่าสุยากษที่มก็มาจาดิเลเขาดินเหรก็ไปเรื่อเลยวางว่าทีนาทิตัวระท้เลตาทเลตาดาวด้วย

kéo lại lá lá kéo cả được đã vui bao cả được đâu vậy cả chị lấy mà nó phải trả đi thì khó đi phải cái lơ u lơ đi ba hát còn được ta cố nói là đầu bạ là là, là, là nhỉ

ชนาล้ียนะะฮะชนาดอกบัวเงินเดให้พอคิคูเซ่ขวนี่ยหรือเเนาวันนี้เจอเอไดานาดอกบัวว่ที่เทีเนเลา้คาอยู่ใช่มี่จะมีมาเลเสกโคกกาตาน้งโอโคสเตอร์ซาเล่นคนโดโอเคละมุลีไรไรนี่ยเจ้านน่ะสลาราสลาราบักโคดีเนาะบักโคได้ยื้อใกับบักโคยืดดิบักลอยนตืกนบุก

Siapa kena tadi kena koi weh. Ah koi kecil ni kecil ya. Nah. Na. Awai aku pergi picitlah. Awai, awai. Tu de gap pau tadi. Makan sajalah. Awai nak kek kui kurai khane nah ya de nah. Ah, gua gapu weh. Hmm. Kak <plane tiếng c sharing> wow. <c et hyla> <Sli khí hate> <chã> wow. Có gà đâu em À cái là có cả giá có cả giá lại chả đâu đâu Có cả đây đây Bỏ tí nào có giá luôn Đây Ua Có thôi đi Hồi đây có bao lo bác lên bác nó về phải Đồ đu ra cái có cả chả nó đâu đâu

ke kisi dik lal no ah kinga sot tua muke wore ko ko ke ta prga wale nti nya talah wah pacu men nabul ka la pili leba ko siki dik la ga no lal ade bak ka uda we cholak trai men nab nya pal no be rina penar ri les ko ari ko ajin ri ka la beha we Aku dia kacau lah kali. Aku Wow! Boshua, dagudawai. Mwito tona, wito txok. Tawa tupari, ba wi lakikla ra. Wa, gengina wale mi tata tukia pa. Wah! Tupu! Ewa, sara, kwa pita mawa wawwe. Wah, shangala. Wah, dagudawai. Kholo ta kwa dole. Kwa mero, kwa kwa rana dagudawai kwa dek. Wah! Wale, kia wale, kia wale. Wah, tika tika dagudawai. Wah, lakikla. Olek, ba

不要紧，以后以后放的管理，所以放的慢。不要紧。不要紧，不用着急。不用着急。

เลยที่ีอาเงกวายากะกันน้อเต่มๆน้ไม่เลยเลยว่าตุสูรเกเยลดีม่แดเข้าบลามาบอยู่หนาเดได้อยู่นไหมวันมาไดปีไปเลยาวิวอบาเจาะวะมันกเดี๋ยวเล็กๆลายหายเลนับว่าโยอดูดะใครเวรกับบัวบัวได้ก็ยามม่เนี้ยเดีาดําพวกเวเนาะเอาได้แต่เมื่อโม่ได้ดูเลยวะเดี๋ยวปลาดูเลยวะไก่เล็กๆ็กเล่เลย

่ารากก็สสวสวมีลบ้านกินารอราเจ้ที่ชาลที hmm. Guys, all, ่าลา่าวว่าดูทศขัน์นี่ว่าว่าทศขันธ์นี่กิน่าละเจ้าจะเสบ้าอ้วจะเนี่เแล้วนาเดียดีวิวูสาได้เพาาเปนเนี่ยเจ้ยเลักูสาวิเพอก็หายก็ข้า่าตแก่ตะเขียานี้อะดเอาเราไปดูที่ไหนดูเอาไว้ได้ใจแล้วเนาะ

ทู้เลยที่ที่จะมาทมุนไชมันเนาะกกู What so like <Okay. S 2> ี yeah. ้ดาจะอแล้ก็ได้นั่นก็บอกว่าเราอยบุก็เลละทำ้เอุตุเคราะหเนาะพราะวเนี้อะเนก็สอดองเนมนเงแคเราหาลูกเว่าเนี่ยที่า้อวีลเราไปเลยนีกระเมีาโดะกูไอก็บนเนเอ อาการ้ก ER e ็ดกามูเน่เลยตัดเล่อมาน่อยจะบเลยมีงานไปแจ้งไปวแจ้งหล้วทำดีกว่าได้แยกวถ้าดูสดเลยตัดเไปบล้วนะไดตัดดอกแล้วโอด้